วันนี้สิ่งที่ประเทศไทยของเราต้องการเป็นอย่างยิ่งก็คือความร่วมมือเพราะเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ในยามที่เกิดวิกฤตและช่วยให้เราสามารถพัฒนาประเทศเพื่อที่จะยืนอยู่ในสังคมโลกได้อย่างภาคภูมิ เรื่องสุขภาพของประชาชนเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญหากทรัพยากรบุคคลของประเทศยังตกอยู่ในความทุกข์ยากเจ็บปวดจากโรคภัยไข้เจ็บที่รุมเร้าสุขภาพร่างกายและจิตใจเสื่อมโทรมคงไม่อาจมีกำลังมาพัฒนาประเทศได้ แต่หากประชาชนไทยทุกคนมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพแน่นอนว่าเราจะได้เห็นประเทศไทยก้าวไปสู่เป้าหมายสูงสุดมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอย่างที่เราทุกคนตั้งความหวังไว้ กระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเป้าหมายหลักคือประชาชนสุขภาพดีเจ้าหน้าที่มีความสุขระบบสุขภาพยั่งยืนซึ่งได้ประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นพลังในการจัดการปัญหาและภัยคุกคามสุขภาพของประชาชนอันเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลภายใต้แนวทางปรองดองสมานฉันท์ที่มุ่งเน้นขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม หกเดือนของความร่วมมือในการทำงานที่ดำเนินไปตามบทบาทภารกิจหลักของหน่วยงานแต่มีเป้าหมายร่วมกันคือสุขภาพของประชาชนได้ทำให้เกิดผลสำเร็จที่ส่งผลต่อประชาชนโดยตรงอาทิการจัดระบบบริการโรคไตวายเรื้อรังที่ดำเนินการครบวงจรไม่ให้นำไปสู่โรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงอันเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญของคนวัยทำงานการจัดระบบดูแลสุขภาพระยะยาวที่มีความร่วมมือและเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอตำบล ให้การดูแลส่งเสริมสุขภาพประชาชนทุกกลุ่มวัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงเพื่อรองรับการที่ประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุลดปัญหาอุบัติเหตุทางถนนด้วยพลังของประชารัฐเกิดรูปแบบของการตั้งด่านชุมชนศูนย์ส่างเมาที่ตรวจคัดกรองและกักตัวผู้ที่มีอาการเมาไม่ให้ออกไปขับรถในท้องถนนและในอนาคตอันใกล้เรายังจะได้เห็นผลสำเร็จของการพัฒนาศูนย์การแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จในจุดเดียวการพัฒนาคุณภาพเด็กไทยที่ครบถ้วนทั้ง Head Heart Hand และ Health อันเป็นผลมาจากการผนึกกำลังบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานในกำกับทั้งหกส ตลอดจนเครือข่ายภาครัฐและเอกชน กระทรวงสาธารณสุขยังได้มองไปถึงอนาคตของระบบสุขภาพไทยที่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงของโรคแต่ยังมีการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกมาเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เพื่อให้การปฏิรูประบบสุขภาพของรัฐบาลหรือการวางแผนสุขภาพในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าของกระทรวงสาธารณสุขสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพที่จะเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้หลักการสำคัญคือทุกนโยบายห่วงใยสุขภาพเพื่อเป็นรากฐานความมั่นคงมั่งคั่งของประชาชนไทยทุกครัวเรือน